สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาพบกับนุกเป็นประจำอีกเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นุกอยู่ที่บริษัทเพชรยนต์สาขาที่หนึ่งนะคะ เสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ ศูนย์จำหน่ายรถยนต์มือสองคุณภาพเกรด A ที่ใหญ่ที่สุดย่านมีนบุรีนะคะ วันนี้จัดรถสวยคันเด็ดมาอัปเดตอีกหนึ่งคันนะคะ วันนี้เลือกเป็น Isuzu D-Max Cab เกียร์ออโต้คันนี้เลยนะคะ โฉมใหม่โฉม All New สำหรับคันนี้นะคะ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ตัว Z ปี สองพันยี่สิบเอ็ด สีบรอนซ์เงินนะคะ กับราคาค่าตัวเป็นแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ได้โฉมใหม่ไปใช้งานเลยนะคะ แล้วที่สำคัญรถคันนี้ติดตั้งแคลรี่บอยพร้อมใช้มาให้เรียบร้อยแล้ว กันแดดกันฝนลงเล่มให้ลูกค้าพร้อมนะคะ ได้ไปไม่ต้องทำอะไรเพิ่มเติมแล้วเอาไปใช้งานได้เลย คุ้มค่าคุ้มราคาแน่นอน หรือใครไม่อยากได้แคลรี่บอยก็แจ้งได้เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจัดการถอดออกให้ คันนี้นะคะ เริ่มต้นที่ฟรีดาวน์ได้เลย เรทผ่อนตกเดือนละประมาณ แปดพัน ปลายๆในเรทฟรีดาวน์ถ้าลูกค้าดาวน์เพิ่มค่างวดก็ลดลงตามเงินดาวน์นะคะ ส่วนรายละเอียดเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวพารับชมในคลิปนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเริ่มจากออปชันด้านหน้าตัวรถก่อน สำหรับคันนี้นะคะ ได้ไฟคู่หน้าเป็นโปรเจคเตอร์เรียบร้อยแล้ว พร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะ กระจังหน้าเป็นโครเมียม ไฟเลี้ยวไฟหรี่ในตัวมีมาให้ครบ แล้วก็มีไฟตัดหมอกคู่หน้านะคะ ป้ายทะเบียนได้เลขนี้เลย สี่ศูนย์หกสอง ป้ายกรุงเทพนะคะ การันตีเรื่องโครงสร้างตัวรถไม่มีชนหนักกับสีเปลี่ยนเครื่องจมน้ำตรวจเช็คประวัติได้ และมีการตรวจสอบสภาพตัวรถให้ด้วยนะคะ สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการจากบริษัทกลางนะคะ ที่ได้รับมาตรฐานเข้ามาตรวจ รถให้เรานะคะ เพราะฉะนั้นซื้อรถไปสบายใจมีใบเซอร์การันตีตัวรถให้ด้วยนะคะ ใครที่สนใจแวะมาดูรถได้เลยมาลองขับก่อนได้นะคะ คุ้มค่าคุ้มราคาอีกหนึ่งคันที่ต้องแนะนำเลย แล้วก็มาพร้อมกับล้อแม็กนะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นแม็กสเปคเดิมโรงงานแบบนี้เลย นี่ รถสวยมากๆนะ แม็กเดิมๆโรงงานสเปคตรงรุ่นนะคะ พร้อมกับตัวยางปี สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ตัวนี้แม็กขอบ สิบเจ็ด บอดี้ตัวรถโครงสร้างต่างๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์นะคะ ช่วงล่างดีขับดี แล้วก็ในส่วนของบันไดข้างอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์แบบนี้ เหลี่ยมมุมสันรถคมกริบนะคะ กระจกข้างรุ่นนี้สีเดียวกับตัวรถ ปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างให้ ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะคะ สภาพสวยพร้อมใช้เลย เบ้ามือจับรุ่นนี้เป็นโครเมียมนะคะ ภายในได้เป็นโทนสีดำ คันนี้ออปชั่นมาครบเลยนะคะ ตัวเบาะจะได้เป็นเบาะหนัง ทรงสปอร์ตแบบนี้นะคะเบาะหนัง ใหญ่ๆนั่งสบายแบบนี้เลยเบาะไม่มีแตกไม่มีขาดไม่มีช้ำนะคะพวงมาลัยได้เป็น multifunction เชื่อมต่อบลูทูธรับสายเข้าออกได้มีระบบ cruise control มาให้เรียบร้อยกับเลขไมล์ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย กิโลเท่านั้นนะคะ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะขออภัยพูดผิดนะคะก็ถือว่าใช้งานไม่เยอะนะปกติเลยกับตัวรถนะคะที่ เป็น แบรนด์หลักเจ้าตลาดนะคะเนี่ยปิดประตูนิดหนึ่งให้ดูเลขไมล์ นี่นะคะ สภาพสวยใหม่เอี่ยมแบบนี้เลยคอนโซลตัวรถใหม่กริบไม่มีช้ำนะคะ หน้าจอทัชสกรีนรุ่นนี้จอเดิมแท้โรงงานเลยนะคะสามารถฟังวิทยุ เอฟ เอ็ม เอ็ม เครื่องเล่นต่างๆได้หมดนะแล้วก็คันนี้เดี๋ยวเข้าเกียร์ถอยให้ดู กล้องถอยชัดแจ๋วแบบนี้เลยนะคะมีตัวกะระยะให้ใช้งานได้ปกติแอร์ปรับอนาล็อกแล้วก็เป็นเกียร์ออโต้แบบนี้ผู้หญิงขับได้ผู้ชายขับดีแอร์เย็นมากนะคะสตาร์ทรถแป๊บเดียวคือแอร์เย็น ชุ่มฉ่ำแน่นอนนะคะ นี่ สภาพพร้อมใช้งาน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครอยากซื้อสดก็ได้หรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะของเราเป็น dealer ใหญ่มีธนาคารและลิสซิ่งรองรับทุกสถาบันการเงินนะคะออกง่ายอนุมัติไวได้ทุกอาชีพแน่นอนนะคะ งานไวไว้ใจได้นะถ้าลูกค้าอยากจะเอารถไปไว้ใช้งานช่วงปีใหม่เนี่ยตอนนี้จัดไฟแนนซ์ง่าย ปล่อยสินเชื่อง่ายอนุมัติไวนะเพราะฉะนั้นถ้าลูกค้าสนใจรีบตัดสินใจเลยก่อนที่รถจะติดจองนะคะ เงื่อนไขปีหน้าจะยากขึ้นกว่านี้นะตอนนี้ยังมีเวลานะคะถ้าลูกค้าที่ อยากเอารถไปใช้งานนะตอนนี้ราคาดีด้วยนะคะ ราคา สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น รีบเลยนะคะ ช่วงล่างดี อุปกรณ์ติดรถต่างๆมีมาให้ครบนะคะเครื่องมือแม่แรงยางอะไหล่มีมาให้ครบไฟท้ายนะคะอยู่ในสภาพ ใหม่สมบูรณ์ไม่มีแตกไม่มีหักไม่มีร้าวสเปคเดิมโรงงานทั้งหมดสัญลักษณ์โลโก้ Isuzu D-Max ด้านหลังตัวรถมาครบสัญลักษณ์เกรดรุ่นนะคะ ดี ดี ไอ ตัว Z มีมาให้ครบนะคะกันชนท้ายอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทุกอย่าง มีแคลรี่บอยพร้อมใช้งานนะคะอันนี้คือข้อดีเลยของรถคันนี้ แคลรี่บอยเนี่ยคือได้ไป พร้อมใช้เลยไม่ต้องไปติดตั้งอะไรเพิ่มเติมแล้วเราลงเล่มให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก็คือเอาไปพร้อมใช้งาน วิ่งงานได้เลยนะคะในส่วนของ กระบะด้านหลังร่องรอยการใช้งานมองแทบไม่เห็นเลยใช้งานน้อยมากนะคะอาจจะมีฝุ่น เล็กๆน้อยๆเดี๋ยวนี้เก็บงานให้ก่อนส่งมอบนะคะ ให้ดูด้านหลังหัวน็อต ไม่มีแกะไม่มีไข ดูได้เลยเมคอาร์ตเรียงสวยแบบนี้ นะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะคะ ได้รถแบรนด์เจ้าตลาดไปด้วยเครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งจุดเก้า ประหยัดน้ำมันด้วยนะคะคันนี้ นี่ ได้เป็นเกียร์ออโต้ปกติแล้วส่วนใหญ่จะมีแต่เกียร์ manual เข้ามานะคะถ้าเป็น cab วันนี้ จัดเกียร์ออโต้มาให้แล้วถ้าเป็นโฉมใหม่หน้านี้นะคะมีคันเดียวในร้านด้วย หายากนิดนึงนะปกติจะมีก่อนเป็นโฉมจะมีเยอะหน่อยแต่ถ้าเป็นโฉมหน้านี้จะหายากนิดนึงนะคะวันนี้เข้ามาแล้วหนึ่งคันสภาพดีมากๆนะคะใครรออยู่รีบตัดสินใจให้ไวนะคะด้านในก็สวยกริปแบบนี้ให้ดูโครงสร้างฝั่งนี้นะคะ หัวน็อตไม่มีแกะไม่มีไข ดูได้เลยตะเข็บเดิมซอกประตูเดิมเมคอาร์ตเรียงสวยตรงเป๊ะแบบนี้ แผงประตูฝั่งนี้ไม่มีช้ำเลยนะคะ เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าใช้งานมากๆสภาพดีสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาง่ายนะคะสัญลักษณ์โลโก้ตัว Highlander มาครบสมบูรณ์ทุกอย่างนะคะ นี่บอดี้ตัวรถ สวยสีเงาเงาฉ่ำๆแบบนี้เลยนะเดี๋ยวพาดูในส่วนของรายละเอียดเครื่องยนต์รถคันนี้กันเลยค่ะ พาดูสำหรับรายละเอียดเครื่องยนต์นะคะคันนี้ลูกค้าจะได้เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดเก้า ดี ดี ไอ Blue Power ตัวนี้จะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล สี่สูบนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าอัตราการเร่งดีแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากๆตัวเครื่องยนต์เดิมสนิทจากโรงงานไม่มีดัดแปลงหรือเปลี่ยนเครื่องยนต์นะคะตรวจเช็คได้หมดแล้วก็ตัวเครื่องยนต์อีซู ขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความอึดถึกทนนะคะเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยได้รถคุณภาพแน่นอนฝากระโปรงเดิมจากโรงงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมคอาร์ตเรียงสวยตัวแก้มน็อตไม่มีแกะนะคะ นี่ ระบบเบรก เอ บี เอส มาครบคานหน้าเดิมตรงไม่มีคดไม่มีงอนะคะดูได้เลย ดูได้นะคะสภาพดีมากๆใครดูรถไม่เป็นพี่พาช่างมาดูรถได้เลยหรือส่งคลิปนี้ให้ช่างดูได้นะคะ เพจรถอยู่ครบระบุเลขเครื่องเลขถังตรงโอนได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะตรงเล่มตรงปกของเรารถถูกต้องตามกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่มีเล่มชำรุดสูญหายไม่มีเปลี่ยนเล่มไม่มีเล่มเต็มนะคะเน้นเดิมๆเอกสารรถชัดเจนตัวรถสวยมีการตรวจสภาพตัวรถให้นะคะ แล้วก็บริษัทของเราเนี่ยได้รับรางวัลการันตีหลายธนาคารเลยนะคะทั้งในเรื่องของคุณภาพของสินค้าตัวรถยนต์นะคะแล้วก็ของเราเป็นดีลเลอร์ใหญ่นะคะได้รับรางวัลมากมายนะคะเปิดทำการมาแล้วยี่สิบกว่าปีนะคะซึ่งข้อดีเลยในการซื้อรถมือสองนะคะมาที่นี่ที่เดียวจบแน่นอนตัวเลือกเยอะถ้าดูทางออนไลน์แล้วแบบ ยังตัดสินใจไม่ได้พี่มาดูรถที่ร้านได้เลยเพราะว่าตัวเลือกเยอะมากๆรถเก๋งรถกระบะรถครอบครัวรถตู้ มีให้เลือกเยอะมากๆจริงๆเนี่ยค่ะมาเดินเลือกได้เลยแล้วก็มาดูรถทุกคันไม่ต้องแบบเสี่ยงฝนจะตกจะมาเดินตากแดดไม่ต้องนะคะของเรามีหลังคารองรับชัดเจนก็คือมาเดินเลือกได้เลยสบายใจด้วยนะคะแล้วก็จัดไฟแนนซ์ง่ายมีธนาคารรองรับทุกแบงค์นะคะธนาคารวิ่งมาเซ็นได้เลยออกง่ายอนุมัติไวเอกสารไม่ยุ่งยากหรือใครดูรถแล้วชอบแล้วถูกใจรับจองออนไลน์ด้วยมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่ทั่วประเทศนะคะไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนก็แล้วแต่จัดได้หมดนะคะก็อยากได้เงื่อนไขแบบไหนมาคุยกันสามารถติดต่อหานุกได้เลยที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด หก สอง เจ็ด หก แปด สอง หก เบอร์นี้ add Line ได้เลยนะคะย้ำรุ่นอีกทีหนึ่งคันนี้เป็น Isuzu D-Max หนึ่งจุดเก้า Z Cab Hilander เกียร์ออโต้นะคะปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในราคาเพียงแค่ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทใครสนใจรีบติดต่อมาด่วนๆเลยนะคะสุดท้ายนี้ฝากพี่ๆทุกท่านด้วยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามไว้ด้วยนะคะเดี๋ยวเวลามีรถเข้าใหม่สวยๆเนี่ยลูกค้าจะได้ไม่พลาดการอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้นุกฝากรถคันนี้ไว้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ